คุณกำลังรับฟังเรื่องชายชายที่คุณอาจไม่รู้เรื่องของผู้ชายบนโลกนี้กับผมพีรณัฐ ปัทุม ใน episode นี้นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องเคยเจอคนที่ชอบกันอยู่แล้วนะครับรวมถึงพวกผมด้วยและวันนี้เนี่ยเราถึงจะมาหาความเห็นหาคำตอบหาอะไรก็ตามนะครับกับเหล่าชายฉกรรจ์หรือเหล่าชายชายของเรานะครับว่าเขามีอะไรเกี่ยวกับความชอบในตัวพวกเขาบ้างนะครับ เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมเป็นอย่างทางการด้วยนะครับสำหรับในวันนี้แขกผู้มีเกียรติของเรานะครับคุณนัทคุณชินอีกแล้วเช่นเคยนะครับสวัสดีคุณนัทคุณชินด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องที่เราจะพูดในวันนี้นะครับเวลาเจอผู้หญิงที่ชอบเนี่ยเราจะทำยังไงแน่นอนเลย อย่างแรกเลยนะครับมีผู้หญิงที่ชอบกันไหม
ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่มีเลยยังไม่เจอคนที่ใช่
ได้เหรอ
โม
2 ปีแล้วนะ
อันนี้โม
เอาอยู
<laughs> จริงจริง่
ม.รังสิต2 ปีแล้วนะ
อืมถ้าแบบ ถ้าเจอจริงๆอะอาจจะมีอะ คนเดียวมั้ง
เฮ้ยคนเดียว
แต่แบบไม่ได้เออตอนนั้นเสียดายไม่ได้ขอไอจีไว้
บอกได้ไหมใคร
อืมตอนนั้นเหมือนเดี๋ยวรอกับบุ๊กอยู่แล้วก็รอเฟ้นจะไปกินข้าวใช่ไหม
อืม
อยู่ตึกไหนวะตึกหน้าวิศวะมั้งรอรถเมล์อะ
อืม
เออแล้วแบบเขาเหมือนใส่ฮู้ดขาวแล้วก็เดินเดินผ่านไปแบบเชี่ยแม่งเหมือนในแบบในซีรีส์เลย
อ๋อ
โอ้โห
แต่ไม่ทันแล้วถ้าในซีรีส์อาจจะได้เจอกันอีก
เออลุกเออ อืม
แต่เนี้ยชีวิตจริง
ไม่เจอไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ฮะ
กี่ปีแล้ว กี่ปียัง
ยังปีที่แล้วเอง
โอ้ยฮะ
อืม
เผื่อเขาออกมอมาแล้ว
ปีที่แล้วอีกก็ปีนึง
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
อ่า
อืม
แล้วคุณชินล่ะครับมีคนที่ชอบไหม
ไม่มี
เอา
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วครับแหมแล้วส่วนกูก็มีเหมือนกันใช่ครับ ชอบใช่ใช่ชอบ
จริง
หลาย
แล้วสเปค
เหรอ
คนครับ
ได้ฮะ
หลายคนเลยครับ
เอ้ยเฮ้ยมีกันบ้างครับแล้วสเปคที่ชอบเป็นไง
นี่ก็สวยๆครับแบบตาคมๆเลย
ครับ สวยๆตาคม
อืม
ฮะ
เอ้า
<laughs> ก็คือแค่นั้นเลย
อืมใช่แบบ
สวยๆไงนิยามได้ไหมนิยาม
แบบถ้าแบบแค่ดูภายนอก แบบนิยามยังไง
ก็แบบมีลักลงลักยิ้มมุมปากเป็นยังไง
อ๋อ มีรักยิ้มก็ดีแบบผมยาว
จมูกโด่งไหม ผมยาวด้วย
อืมใช่
ชอบแบบมัดผมหรือปล่อยผม
ได้หมด
อ๋อได้หมด
อืมแล้วแต่ลุค
อ่ะ คุณชินว่ายังไงครับ
ชอบแบบน่ารักน่ารักแต่จริงๆก็ได้หมดทุกแนวแหละแต่ถ้าแบบชอบจริงก็น่ารักน่ารัก
อ๋อแล้วแฟนตัวเองเป็นไง
ก็น่ารักก็ถึงครบนี่แหละ
<laughs> พูดยังไงไม่ได้แล้วมันมาฟังคือจบเลย
<laughs>
<laughs> เย้โอ้ชอบน่ารักน่ารัก เออมันก็ต้องน่ารักเนี่ยเห็นไหมน่ารักน่ารักยังไงผู้หญิงน่ารักกับผู้หญิงสวยต่างกันยังไง
ผู้หญิงสวยอะแบบน่าจะแบบสำหรับกูก็เป็นแบบคมคมหน่อย
เขาคงเงี้ยบาดเลือดออกเลย
อืม คมคมแบบบาดเลย
<laughs>
น่ารักน่ารักก็แบบ มันแบบ
ครับ
หรือว่าชอบแบบยิ้มเวลายิ้มมันแบบน่ารักกับสวยสวยน่ารักกับสวยคมมันแบบคนละแบบกันนะ
อืม
สวยน่ารักก็สวยคมอ่ะสวยแล้วยกตัวอย่างได้ไหมมีดาราไหม
ดาราเหรอ
สวยคมนี่คือไง
ดารานี่ ไม่ค่อยชอบใครเลยดารา
อ๋อไม่ค่อยชอบไปเลย อ่ะน็อตมีไหม
ดารา
ความน่ารักกับความสวยคมเอ๊ะมันยกตัวอย่างดาราได้ปะ
อืม แบบซูจีอ่ะอืม
ซูจีคือ
แบบอ่าใช่
น่ารักหรือสวยคม
สวยแล้วแบบเวลายิ้มก็น่ารักอืม
<laughs> คืออะไร
เอ้าเวลายิ้มก็น่ารักไงแบบเวลาแบบ
คืออยู่ในร่างเดียวกันเลย
ใช่อืม
อ๋อคือดีเลย
ใช่
หลายองค์
แม่โอ้โหสเปค ฮะ
หลายองค์
อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหถ้าเป็นกู เออก็ชอบคนสายตา
วีมอะวีม
หืม
สายตา
หืมสายตาแค่สายตาหน้าตาจะดูก่อนแต่ว่าอย่างแรกก็ต้องมองตา
อืม
มองตารู้ใจอะไรอย่างเงี้ยแหม่แล้วก็ไปขอไอจีเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแหม่ไวนะค่อนข้างไว แล้วเออว่ะ แล้วมึงเจอแฟนมึงเจอไหม
เจอเหรอก็เป็นตอนมต้น
ใช่
ตอนแรกกูก็แอบชอบแหละแอบชอบมาแอบชอบ
นี่แอบชอบเลย
แอบชอบมานานแล้ว
อืมแอบชอบมานานแล้วสมัยแบบหนุ่มๆคือแอบชอบมานานแล้วคือยังไง
อืม ก็แอบชอบมานานแล้วสมัยนั้นก็มี
คนละห้องกันเลยหรือว่าห้องเดียวกัน
อยู่คนละห้องกูอยู่ห้องสามเขาอยู่ห้องหนึ่งเด็กเรียนไง
อ๋ออยู่
เราแบบเกือบห้องท้ายๆเด็กแบบสายกีฬาแล้ว
เอ้า ฮะห้องสามคือห้องท้ายแล้วเหรอ
มันก็ท้ายแล้วมีอยู่สี่ห้องตอนมต้นน้อย
อ๋อโอ้ยเหี้ยน้อยอะไรขนาดนั้นนะ
เออ
<laughs> สมัยนี้มันมีเป็น10ห้องแล้วนะไอ้เหี้ยเออ
<laughs> ก็มีสิบกว่าห้องนะ 12
ทำไมตอนมาต้นกูยังมีถึง10เลย แล้วเป็นไง
ก็
ไม่แล้วมึงมีเส้นทางยังไงทำไมไปเจอเขาไปจีบเขาได้
เส้นทางอะตอนแรกๆก็ชอบมานานแล้วแหละแบบเพื่อนในห้องก็แบบก็รู้กันเวลาแบบเดินผ่านก็จะแบบเพื่อนก็ชอบแซวแซวกูอะไรอย่างงี้
อืม
อืมเพื่อนก็ชอบแซวแต่ความจริงตอนนั้นก็มีแบบมีคนแบบไอ้พวกรุ่นพี่ก็แบบชอบ ชอบกูแต่กูก็แบบไม่เอาเขาอะไรเงี้ยแบบรอแบบรอจีบคนเนี้ยแต่ก็ไม่กล้าจีบคนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อืม
feel แบบชอบแต่ไม่กล้าจนแบบมีโอกาสเนี้ยไอ้มันเป็นเกม PUBG Mobile มาไง
อืม
แล้วมีเพื่อนห้องกูเล่นเล่นกับเขา
อืม
แล้วทีนี้เพื่อนก็ชวนกูไปเล่นด้วยเห็นว่ากูชอบชอบเขาแบบชวนไปเล่นด้วยแล้วเล่นชวนไปเล่นเลยฉวยโอกาสแบบทักไปชวนเล่นบ่อยๆแบบ
อ๋อ
ปกติจะเล่นกันแบบสี่คนใช่ไหมมีเพื่อนอีกสองแล้วก็มีเขาอีกปุ๊บแล้วพอแบบปุ๊บเพื่อนไม่อยู่ก็แบบชักไปชวนเขาส่วนตัว
เออ อืม อ๋อเล่นส่วนตัวกัน
<laughs> เออชวนส่วนตัว
บ่อยๆเอาก็คือทำอย่างนั้นเลย
หรือเข้าหาทางเกมเราเก่งไงก็โชว์ยิงแอคเลย
เฮ้ย เอ้าโมบายเหรอโมบายก็เล่น
โมบายก็พอเล่นได้เมื่อก่อน
อ๋อพอเล่นได้อ่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเล่นแต่คอมแล้ว
เล่นในคอมแล้ว
แล้วก็เอ้าแล้วไม่มีแบบหวนกลับคืนมาเล่นกับแฟนเกมเก่าๆอย่างนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ก็ชวนอยู่แต่มันไม่เล่นแล้วเล่นแต่เกมคอมใช่ไหม
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็เขาหาทางเฮ้ยจีบนานไหมจีบนานไหม
จีบ6 เดือนได้
6 เดือนคือมึงชวนเล่นเกมเขา6 เดือน
ไม่ชวนเล่นเกมหมดเลยก็แบบมีไปข้างนอกมากเลยแบบยังไม่ได้เป็นขอเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
อ๋ออาจจะแบบไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
อืมก็ไปบ้างก็แบบยังเขินๆอยู่อ่ะ
อ๋อเขินๆทำไงตอนเขินนี่เป็นไง
อืม ตอนเขินเหรอก็
เออบิดตัวบิดเลยไม่เดินไปบิดไป
ตัวไม่ผิดก็แบบว่าแบบจะไม่แบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรปกติจะเป็นคนแบบพูดเยอะกว่า
อ๋อ
พูดมากเขาอยู่กับเขาแบบแรกๆแบบไม่ค่อยพูด นะแบบจะนานๆทีจะพูดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม โอ้ สำรวม
เออสำรวมแบบเก็บทรงนิดนึง
อ่า เก็บทรง
อืมเดี๋ยว
แล้วพอไปเรื่อยก็เริ่มเปิด
เออ
อ่ะแล้วทำไมมึงรู้ได้ไงว่าเขาเริ่มชอบเรา
รู้เนี่ยก็แรกๆก็ชวนเขาเล่นแล้วหลังเขาก็ทักมาชวนบ่อยก็รู้ตัวแล้ว
อ่าเริ่มรู้เออ
<laughs> เออเริ่มรู้แล้วว่าเออพอมีโอกาสแล้วก็เลย
อืม
ไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยหยอดน้ำไปเขาหยอดกลับเงี้ยเหรอ
ๆอืม
อืม
แล้วก็มีช่วงตอน แข่งบอลโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนโรงเรียนอื่นมาแข่งที่โรงเรียนก็แบบเขาก็ซื้อน้ำมาให้ก็เลยแบบโอ้โหย่
นี โอ้โห puppy love จัด
ก็เลยแบบโอ้ย
เฮ้ยแต่คบมานานเหมือนกันนะเนี่ย
นานดิ
เฮ้ยมีโอ้4 ปีอะ4 ปีตั้งแต่มปลายเลยป่ะหรือมต้น
อืม แต่ม
ก็ม
สามเลย
อ๋อมสามเออก็ประมาณ
แต่จริงชอบมาตั้งแต่ประถมแล้ว
ฮะ
ชอบมาตั้งแต่ประถมอ่ะ
คือมึงเจอตั้งแต่ประถมเลยเหรอ
เออเขาอยู่ตั้งแต่ประถมอ่ะ
แล้วก็
เข้าเข้าตอนเข้ามาตั้งแต่ประถมตอนแรกกูเข้าประถมมาก็แบบเห็นเขาแล้วแต่แบบตอนเด็กไงก็แบบว่าไม่ได้แบบชอบแบบว่าอยากเป็นแฟนอะไรเนี่ยพอขึ้นมาแล้วสักประมาณปสามปสี่เริ่มรู้แล้วแบบเริ่มชอบอะไรเงี้ยแบบชอบแล้วแบบอยากนี่ก็แบบคอยนี่คอยแบบเออแอบมองเขาอยู่อะ feel แบบก็แบบ
อืม อืม อื ม
feel คนแอบชอบอะก็ต้องแอบมองไปก่อนเนี่ย
แล้ว อ่ะแล้วก็คือตอนมต้นมหาลัยเอ้ยมัธยมก็คือไปเรียน เลยโรงเรียนเดียวกันหรือว่าโรงเรียนมันมี
มันเป็นแบบโรงเรียนแบบโรงเรียนเออรวมแบบ
มัธยมแล้ว รวมเหรอ อ๋อ
อนุบาลถึงมต้นแล้วมปลายจะไปอีกที่หนึ่งแบบชื่อแบบโรงเรียนเดียวกันนะแต่แบบคนละเครือ
อ๋อจะแยกออกไปเฮ้ยกู
อืม
ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยว่าเรากูเรียนส่วนใหญ่ก็ถึงป.6 ปุ๊บเขาให้ไปโรงเรียนอื่นเลยก็ต้องเป็นมัธยมถึง ไปม.1ถึงม.6ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนของมึง
อืม
แต่ว่าก็คือครบแล้วก็อ๋อแต่มันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่ว่า พอถึงม.3ใช่ไหมถ้าจะเรียนโรงเรียนต่อเขาก็ต้องไปอีกที่หนึ่งถูกไหม
อืมก็ตอนแรกกูจะไปอีกที่หนึ่งแล้วเขาก็จะไปอีกที่แล้วแบบเหมือนแบบตอนนั้นแบบเพิ่งคบกันใหม่ๆก็แบบยังไม่อยากแยกกันอะไรเงี้ยแบบเวลาแยกแบบมันจะคนแบบส่วนมากจะเลิกกันไงตอนมต้นก็เลยแบบไปเรียนด้วยกันปุ๊บ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็เพิ่งมาแยกกันตอนมหาลัย
อ๋อแต่ก็แยกได้แล้วไม่ได้อะไร
อืม แต่ตอนแรกก็เกือบแยกไม่ได้แต่ว่าแบบมาแบบมานี่ได้ทุนมาก็เลยมาเรียนที่นี่
อืมก็คุยกัน
อืม
อืมอ่าแล้วมาเป็นไงมีไหม
ยังไง
สมัยมต้นมีแบบวงแฟนอะไรมีไหมเคยมีแฟนไหมอย่างนี้
อืม ก็มีอยู่ก็
อ่า
ตอนนั้นก็แบบเหมือนเขาแบบไอ้นี่มั้งแบบรู้จักได้ไงไม่รู้น่าจะผ่านเพื่อนแบบเพื่อนในเฟซแล้วอยู่เขาแบบ
อืม
add มาหรืออะไรเงี้ยนะ แล้วก็แบบจำไม่ได้ว่าแบบไปฟอไอจีเขาหรือแบบเขาฟอมาอย่างงี้แล้วก็แบบลองฟอลกลับไปดูเนี่ย
อืม
เออเราอยู่ดีก็เหมือนเล่น RV กันแล้วก็แบบ
เพราะส่วนใหญ่ก็เรื่องเกมหมดเลย
นั่นแหละ ใช่เล่น
อืม
ติดกันเรื่องเกม
เกมอืม
ยุคสมัยนั้นมันยุคเกมแล้วยุ
ใช่
คเทคโนโลยี
อ๋อเทคโนโลยี
จีบแบบเทคโนโลยีไม่มีส่งจดหมายแล้ว
อืม อ๋อแล้วคืออันนี้คือนานไหมเรื่องนานไหม
อืมก็นาน
อ๋อนานอยู่
อืม
ไม่ แล้วก็ค่อนข้างนะค่อนข้างเอ้ยไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โห แล้วคือ ตอนนี้ก็คือแบบ อ่ะเออว่ะพอพูดถึงเรื่องเริ่มตอนอันนี้ก็เป็น หลายๆคนก็จะเริ่มด้วยเกมถูกไหม
อืม
ถ้าแบบเริ่มก็จะแบบว่าทักเขาไปชวนเล่นเกมถ้าดูมีทรงหน่อยเขาอาจจะชวนกลับมาคืนถูกไหม
อืม อืมจริงถ้าตอนแรกเพื่อนไม่ชวนไปเล่นก็อาจจะไม่ได้คบนะอาจจะแบบไป
อืม โอ้ยเพื่อนสะพานเลยนี่
เออ เออเพื่อนสะพาน
เออ นี่คนนี้นี่ ไปกราบไหว้นะคนนี้โอ้โหดีเลยนะคนนี้เออค่อนข้างแต่ นะ พอพูดถึงแล้วส่วนใหญ่เวลาเรามองว่าผู้หญิงคนไหนมีเสน่ห์เราก็จะเข้าหาเขาอยู่แล้ว เออใช่ไหม
เฮ้ยแต่กูจำได้แล้วของกูอะที่รู้ที่เริ่มกล้าจีบเพราะว่ามันมีตอนช่วงหนึ่งตอนมหนึ่งเหมือนเขาก็เคยแบบทักมาคุยกับเราก่อน
อ
เออื
ม
ทักมาคุยก่อนแล้วแบบคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอยู่ดีแบบเขาอยู่ดีเขาแบบขอคบ
อ๋อ
เอออันนี้นึกได้เพิ่งนึกได้เขาอยู่ดีเขาก็ขอคบแล้วก็แบบเหี้ยคนที่แบบที่แอบชอบมาแบบหลายปีจัดแล้วแบบอยู่ดีมาขอคบแบบ stun ไปช่วงหนึ่งไง
อ๋อ
ก็แบบเออก็ยังแบบไม่กล้ายังไม่กล้าคบไงแบบยังแบบเขินๆอยู่ ก็เลยแบบเออก็เลยเลิกคุยไปช่วงหนึ่งแบบเออแต่ก็ยังแอบแอบชอบอยู่
อ๋อ อุ้ย ไม่
เออ
โหแล้วเป็นกูเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะมหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยก็ครบเลยขอมาแต่มันอาจจะเป็น story ไงทำให้เขาคบกับมึงได้นานขนาดนี้
อืม
เออก็จริงนะพูดถึงเสน่ห์ แต่ว่ามึงก็เออพอมึงมีแฟนแล้วมันก็อาจจะเรื่องเล็กน้อยๆนะผู้ชายอย่างผู้ชายของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้เกมเป็นตัวสื่อนำยิ่งเป็นผู้ชายที่อยู่ในสังคมเล่นเกมได้ก็ทักเรื่องเกมนะครับแล้วก็ค่อยใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะชวนไปเที่ยวนี่นั่นนะครับก็ค่อยๆคุยไปจนได้คบนั่นแหละเวลาเจอผู้หญิงที่ชอบนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะฮะ คำถามในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังเรื่องชายชายจนจบและยังมีประเด็นอีกมากมายหลายๆอย่างที่เรายังไม่พูดนะครับฝากติดตามเราใน episode ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ